มาเด้อจ้ามื้อนี้ซุปหน่อไม้ซุปหน่อไม้ ซุปหน่อไม้แซ่บๆเลยมื้อนี้ ใส่ข้าวคั่ว หอมๆบักพริกจี้
นี่คุณชัชลินยังไม่มาอีกเหรอครับ
พริกแห้ง แซ่บๆจ้า มาเด้อจ้ามื้อนี้ซุปหน่อไม้แซ่บๆจ้าหอมๆข้าวคั่วโอ้ยย่างคักย่างแน่ มื้อนี้ซุปบักพริกแห้งจ้า มาเด้อจ้าเด้อ สวัสดีพี่น้องมาเด้อมื้อนี้มากินข้าวกับซุปหน่อไม้นำกันจ้า ซุปหน่อไม้แซ่บแซ่บ ย่างคักย่างแน่ ใส่ข้าวคั่วใหม่ๆหอมๆสำหรับพี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อ พอปวดปั๊มทำเพลงมื้อนี้สิใส่แบบสะใจเลยมื้อนี้ กินซุปบักพริกแห้งเด้อพี่น้อง โอ้ข้าวเหนียวไหมแม่ ที่เมืองนอกก็ได้กินข้าวเหนียวไหมเด้พี่น้อง ข้าวเหนียวไหมอายหวนหวนเลย นิ่มนิ่มหอมก็หอม นึ่งออกมาไหมหอมดีคืออย่างนี้พี่น้องเอ้ยย่างคัก มันสิกินบ่ได้ง่ายก็ยามมันร้อนนี่ล่ะเนาะ ซุปบักพริกแห้งพี่น้องเฮ็ดแบบสมัยเก่าเฮาแหม อันสมัยเก่านั่นเอาพริกไปจี้เนาะพี่น้องเสียบไม้ไผ่เสียบไม้เหลาไม้เสียบผู้เพิ่นมีเหล็กเพิ่นก็ใช้เสียบเหล็กเอา บาดนี้ก็จี้บักพริกขึ้นซะแล้วก็ตำเลยพี่น้อง ย่างคักเลยพี่น้อง รวมกัน ผักแป้น ผักแป้นใบกระเทียม คืออยู่บ้านเฮาเลยพี่น้อง บ่ได้เอาสะระแหน่ขึ้นมาลืม ลวกผักขา ผักไผ่ ผักไผ่ผักแป้น ใบกระเทียม จำกินอยู่เมืองไทยแหละพี่น้อง ผักกาดดอกอ่อนๆน้ำนะ ผักกาดว่าจะกินดิบก็แล้วบ่กินดิบ หนึ่งท้องปลา หอมเป็นหอมแดงคือบ้านเฮาอยู่หยัง ดูแลสุขภาพด้วยค่ะเด้อเมืองไทย โควิด ประเทศนี้ เขาเจ้ากักตัวเลยนะ ตอนที่แรกจะนอปานนี้เนาะ เพื่อเข้ามาแต่บ่มี มาเก๊าบ่มี ปลอดภัย เจ้าก็ใส่มาหน้ากาก ผู้ใดบ่ใส่หน้ากาก เขาบ่ให้ขึ้นรถเลยนะ รถเมล์เขาบ่จอดเอาเลย มันจะขึ้นรถเขาบอกแล้วใส่หน้ากากกัน แซ่บคักค่ะพี่น้อง ผักแป้น หอมเข้าไหม มันคิดอยากกินซุปแบบใส่ข้าวคั่ว ซุปแจ่ซุปบักพริกดิบ มื้อซุปบักพริกแห้ง กินหยังกับบ่พ้นกับข้าวบ้านเฮาดอกพี่น้อง กินจั่งซี้มันจั่งอยู่ท้อง อิ่มโดน คุยคำใหญ่นำ บ่เฮ็ดเผ็ดเด้อพี่น้อง มันแซ่บคัก กินปลาต้องระวัง ห้องตาบ่ดีเฒ่าแล้ว จำได้กินแซ่บครับพี่น้องวะ ผักกระดาษกาดดอกก็มันก็หม่องอ่อนๆ ก็หม่องกินเลยเด้อพี่น้อง อ่อมปูเนาะ อ่อปูไหม มื้อวานนี่จอหม้อหนึ่ง เป็นมัดสวยบักง่าย ขึ้นสมอยาก ผักกาดจอ มื้ออื่นสิปั่นสาคูใส่หมูพี่น้อง เฮ็ดใส่ไว้แล้ว คิดอยากกิน อยากหยังก็เฮ็ดกินเอง เคยซื้อเขาเจ้ากินบางเทื่อมันเสียความรู้สึกนะพี่น้อง กัดลงไปหยา สากนะ บางเทื่อ คล้ายเขาเจ้าล้างหัวไชโป๊บ่เกลี้ยง มีดินมีหินมีทรายค่ะ แช่น้ำล้างจนเกลี้ยง กัดลงไปบ่เสียความรู้สึก พี่น้องเอ้ย มันอยากกินข้าวไหม้เอา ไอ้ฮวนๆ ซังแต่ท้องมันน้อยล่ะพี่น้องเอ้ย ตะกี้ สมัยแต่อึดแต่อยากมันก็กินได้หลายคักแม่มันจ้ะ บัดยามมีกินมันคือจั่งกินได้หน่อย ว่าบุญบาปเด้อพี่น้อง แม่น้อยบ่อาย แม่น้อยเว้าสู่ฟัง สมัยแต่ก่อนนี่แม่น้อยเคยเก็บปิ้งไก่อันข้างทางกินเด้อ รถสายอุบลเนาะ อุดรอุบล สกล แล่นผ่านหน้าบ้าน สมัยก่อนรถบัสแดงเนาะ เจ้าถิ่มปิ้งไก่ หมู่เขาเจ้ากินแล้วพี่น้อง เขาเจ้าเล็มบ่หมดเอามากัดกินหากระดูก แม่น้อยบ่อายอ่ะ ทุกข์อีหลี เลิกโรงเรียนมา นั่งนำทางมาเห็นเขาเจ้าถิ่มถุงปิ้งไก่ อยากอายหมู่เสี่ยงเอา ห่อข้าวกับไข่ต้มหน่วยหนึ่งก็มีไปโรงเรียน ห่อข้าวกับปู ห่อเกลือไปนำเกลือไปโรยปู ว่ามันถูกเนาะพี่น้องเนาะยังได้ พ่อแม่เพิ่นก็อยากให้ลูกกินดีๆมาสุผู้สุคนเนาะ หาบ่ทันอย่างใดเนาะ โดนๆจังสิได้กินไก่ กินดูมัน ซุปหน่อไม้เนาะ ซุปหน่อไม้ตำผักขี้เหล็ก แล้วบ่ได้ซื้อเนาะหาเก็บใส่ก็ได้ ตำบักหุ่ง บักหุ่งก็ปลูกเอา ปลาแดกมันก็ หาปลามาเฮ็ดไว้ กินส่ำนั้นล่ะพี่น้อง เด็กน้อยซุมื้อเพิ่นได้อยู่ได้กินอิ่มหนำสำราญโอ้ยแต่มันดวงดี บัดมาหาเงินได้เก็บผักไปขาย จังค่อยได้ซื้อกับข้าวกับน้ำมากินพี่น้อง กินดูที่สุดคือผัดหมี่ แม่ไปตลาดซื้อผัดหมี่กับข้าวปาดมา เพิ่นไปขายหน่อไม้เสริมขายผัก ขายผักบุ้ง บุ้งผักตบ ผักแวน ขนมปัดสมัยก่อนเขาเจ้าแซมอ้อยเนาะ ผู้ข่าว่ามันเหม็นคือขี้ไก่ปู ดึกถึงเขาป้าก่อนม่อน อันปัดมีกินอยู่ มันตบเขา นะพี่น้องก็ยืมทำ ลืมเบิดพี่น้อง เด็กแล้วเนาะ3 ทุ่ม 4 ทุ่มอ่ะ พ่อกากินอะไรข้าวเหนียว ช่วยสิย่อยนะพี่น้อง เราจัดการมื้ออื่นต่อ แซ่บค่ะ แซ่บเลยพี่น้องแซ่บ สั่นละเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ พากันดูแลสุขภาพเจ้าของเด้อพี่น้องเด้ออยู่เมืองไทยโควิด ระมัดระวัง ไปตลาดตะลีก็รองทงรองเท้าก็ถอดไว้ทั้งนอกซะก่อนอย่าเฝ้าเอาเข้าบ้าน แล้วว่าเขาไปเหยียบหยังมาแน่ย่านเนาะมันบ่เห็นโตเนาะ เห็นโตคืองัวคือควายเนี่ยเขายังว่า ย่างหลีกเลี่ยงได้เนาะมันนี่เว้านำกันซื่อๆกันละอองกับเขามาเนาะพี่น้อง สั่นละเนาะพี่น้องดูแลสุขภาพด้วยจ้าเป็นห่วงสุขุสุคนเด้อเมืองไทยเนาะ ขอบคุณหลายๆจ้ากดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ยายน้อยนำแน่เด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆจ้าทุกๆคนจ้าบ๊ายบาย